สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขผีบ้านะคะ ตำลาวนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ เลขแม่ได้มานะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเพิ่มเติม 3 ตัวบนให้นะคะ ทุกคนนะคะ แอดให้ดูของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์เพิ่มเติม 3 ตัวให้นะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแอดกลัว FC ไม่เห็นนะคะ ของผีบ้านะคะ FC รอคอยอยู่แล้วนะคะ พระเอกเอาไว้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูของอาจารย์ปัญญาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้งวดเก่าของอาจารย์ปัญญานะคะ เผื่อท่านยังไม่เห็นนะคะ งวดเก่าอาจารย์ปัญญาเนาะ อันนี้งวดใหม่นะคะ อาจารย์เพิ่มเติม 3 ตัวให้นะคะ ให้ระวังนะคะ และอาจารย์ก็ฟันบนนะคะ บนฟัน 9 ค่ะ บนอาจารย์ฟัน 9 นะคะ ทุกคนนะคะ เด่นนะคะ 6 7 ฟัน 7 ค่ะ ทุกคน 65 66 68 นะคะ 75 77 79 นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นไปที่ 75 79 นะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ อาจารย์ให้ 575 579 675 แล้วก็ 679 นะคะ ทุกคนนะคะ บนนะคะ บนอาจารย์ฟัน 9 ค่ะ ทุกคนนะคะ บนอาจารย์ฟัน 9 นะคะ ระวังค่ะ ระวังตัวนี้นะคะ อาจารย์บอก 196 นะคะ 296 แล้วก็ 396 นะคะ ซึ่งงวดก่อนนี่จัดหนักจัดเต็มมากเลยนะคะ โดยเฉพาะนี่ค่ะ ทั้งสามหางเลยนะคะ งวดก่อนนี่แอดใส่บักคักเลยเด้อค่ะ โดยเฉพาะ 396 นะคะ เลขผีบ้าพอดี <laughs> ว้าย เอาแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดูของอาจารย์ปัญญาก่อนนะคะ เดี๋ยว FC จะว่าไม่เห็นนะคะ ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนไหมคะ มันเป็นมืดๆไหมนะคะ อุ้ย เผ็ด เพิ่งมาถึงเลยนะคะ ทุกคน ก็รีบอัดคลิปอัดแนวทางให้ FC นะคะ โอ้ย กินอันนี้ยังเผ็ดอยู่เลยนะคะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน แอดขออนุญาตกินน้ำก่อน รีบอัดคลิปให้ FC นะคะ เดี๋ยวให้ FC แคปก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเลขแม่ได้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าไม่เห็นเนาะ ของอาจารย์ปัญญาไปแล้วนะคะ อาจารย์ปัญญาเนาะ เอามาดูเลขผีบ้านะคะ นี่งวดก่อนใส่จัดหนักจัดเต็มนะคะ 963 นะคะ ไม่มานะคะ ทุกคน เอ๊ะ หรือมันจะตามตูดเราบ่คะทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ นี่งวดก่อนผีบ้าให้นะคะ 37 นะคะ ผลออกนะคะ 789 นะคะ 77 นะคะ แอดก็ลืมนึกถึงนะคะ มัวแต่ไปสนใจ 937 อยู่นะคะ ลืมอัด 978 นะคะ โอ้ย ลืมแปลงเลข 3 กับเลข 9 นะจ๊ะเนาะ มาดูนะคะ งวดนี้ โอ้ย <laughs> ตัวใครตัวมันเด้อ เห็นเลขผีบ้าแล้ว โอ้ย แอดอยากแล่นหนีค่ะทุกคน อุ้ย ผีบ้าเขียนเลขให้นะคะ แอด หูหู อยู่อย่างนี้นะคะ แอด โอ้ย เป็น 10 ตัวนะคะ งวดนี้นะคะ อุ้ย และแอดก็ถามนะคะ ตัวไหนจะได้เงินแน่นอนนี่ ตัวไหนจะได้เงินนะคะ ผีบ้านะคะ ผีบ้าบอกว่าตัวไหนจะได้เงินนะคะ แอดถาม <laughs> ขอตัวเน้นๆได้เงินหน่อยนะคะ อันนี้ของแม่ได้มานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน เลขผีบ้านะคะ ทุกคน แคปเอาก่อน <laughs> โอ้ย ข้อยเห็นเลขผีบ้าแล้วข้อยสิเป็นลม เต็มกระดาษอีกแล้วนะคะ โอ้ ขนาดแอดเปลี่ยนเป็นเล่มใหญ่นะคะ นางก็เขียนจนเต็มทุกคนค่ะ งวดนี้เลขผีบ้าตำลาวนะคะ โอ้ย แม่นหยังคือเป็นแนวนี้เนาะ 051 นะคะ 234 2234 นะคะ โอ้ย ถืกใจอีซ้อยอีกแล้วค่ะ โอ้ย ผีบ้าสิตั๋วบ่เนาะค่ะ จะมายังไงนะคะ ทุกคน เอาพินิจพิจารณากันเอานะคะ งวดก่อนนี่ตัวที่นางให้เนาะ มันแตกเลยนะคะ 789 นะคะ งวดนี้นะคะ แอดเผลอแป๊บเดียวนะ <laughs> เกือบเต็มกระดาษ 051 234 นะคะ 2234 นะคะ ทุกคน ป๊าด 452 นะคะ 123 นะคะ ทุกคนนะคะ 234 นะคะ 23 แล้วก็ 34 นะคะ แอดก็เลยถามนะคะ โอ้ย เอาแบบว่าหางเดียวได้เงินนะคะ แอดถามว่าหางไหนจะได้เงินนะคะ หางไหนจะได้เงินนะคะ นางก็ชี้ 234 แล้วก็ 34 นะคะ เออ เอาเบิ่ง บุ้ย หัวใจจะวายค่ะ เห็นตัวเลขแล้ว 10 ตัวพอดีมั้งค่ะนี่ แอดนับก่อน <laughs> โอ้ย สิบ้าตามผีบ้าอีหลีเลย คนดีไปขอเลขผีบ้า อู้ ร้อนมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ คนเยอะค่ะวันนี้นะคะ ตลาดนะคะ ตลาดใหญ่ค่ะ คนเยอะนะคะ วันพุธนะคะ เดี๋ยว 2 4 6 8 10 โตอีหลีค่ะทุกคน 10 <laughs> ผีบ้าให้เป็น 10 โตค่ะ 051 234 2234 นะคะ โอ้ย แอดก็สิไปติดเลขรถไว้อยู่ โอ้ งวดนอกงวดก่อนนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ อย่าสิว่าเด้อ งวดก่อนนี่ 03 นะคะ พากันใส่จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ เบ้ย พอผลหวยออกมาแล้วนะคะ หาหิวข้าวหิวน้ำทันทีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาลองดูนะคะ 452 นะคะ 123 นะคะ 234 นะคะ ทุกคนเรียงมาเลยเนาะ 234 นะคะ 2334 นะคะ ให้พี่น้องค่ะ นางให้พี่น้องค่ะ งวดนี้นะคะ 34 จะนางเน้นนะคะ แอดถามว่าตัวไหนจะได้เงินว่าสั่น นางก็ชี้ เอานางก็ชี้ใส่ 34 นะคะ แล้วก็ 234 เอาลองดูนะคะ ลองดูค่ะ เออ ด่าเขาไม่ได้ เขาผีบ้าเนาะทุกคน <laughs> โอ้ย เลข โอ้ เลขก็จักสิว่าแนวใดเนาะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนนะคะ เผื่อชอบนะคะ ไม่รู้แล้วจะมายังไงก็พากันจับเอาแล้ว หรือจะเบิ้ลจะหาบ่ ไม่ใช่เลขรถแอดจะมาบ่ 2323 นะ โอ้ย อีซอยจัดแล้วนะคะ <laughs> แฟนแอดเห็นพอดีนะคะ แฟนแอดเห็น มันบอกว่าเอามาดูหน่อยดิว่าซั่น มันเห็นเขาเขียนอย่างนี้นะคะ มันก็เลยจัดเลขรถแล้วค่ะทุกคนนะคะ ตั๋วข่อยอีกบ่จักเบิ่งส่ง เอาลองดูเด้อค่ะ ผีบ้านะคะ ลองจับกันเอาเด้อ ใครชอบยังไงนะคะ ผีบ้าให้ 23 กับ 34 นะคะ เน้นหางเดียวนะคะ 34 234 จ้ะ แคปเลยจ้ะ แคปแล้วบ่จ้ะ เดี๋ยวดูเลขแม่ให้มานะคะนี่ โอ้ย งวดก่อนนี่ชนกันสนั่นเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ละงวดก่อนนี่ชนกันสนั่น 023 อะไรเนี่ยค่ะ 3003 เอียงนี่ส้นกันกระดักกระดอกกระเดียบ่มาค่ะ <laughs> เอ๊ะ หรือจะเป็นเบิ้ลบ่ 2233 นี่ก็ออกบ่อยนะคะ วันพุธนะคะ อ่ะ ว่ายังไงก็ว่ากันไปนะคะ มาดูเลขแม่ได้มานี้ แอดจำได้นะคะ งวดก่อนนี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ตระกูลนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มไม่มาเลยนะคะ หงายเงิบเลยนะคะ พอผลหวยออกมาแล้วนะคะ โอ้ย สวยเนาะ 2203 นะคะ 3220 นะคะ ทุกคนนะคะ นี่งวดก่อนแม่ให้มาไม่ได้ค่ะ จะตามตูดแกไหมเนาะนะคะ ถ้าตามตูดนี่เข้าแกร็บเลขผีบ้าเลยนะคะ งวดก่อนแกให้ 02 ด้วยเนาะ โอ้ สายเลขดังบอกว่าเลขรัฐบาลไทยดังบ่ค่ะ รัฐบาลไทยก็เลย 02 บ่ค่ะ 02 แล้วก็ 27 เนาะ รัฐบาลไทยมันออกอะไรนะคะ 7972 บ่ 927 นะคะ เอามาดูเลขแม่นะคะ เลขแม่ให้มางวดนี้นะคะ ทุกคน เอาตามนี้เลยนะคะ งวดก่อนนี่ไม่เข้าเนาะ เราก็จะเทียบให้ดูอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่ เด่น 95 นะคะ เด่น 95 เลขแม่ให้มาวันพุธที่ 21 นะคะ เด่น 95 จ้ะทุกคนนะคะ 95 นะคะ ตัวเจาะแกนะคะ 95 96 91 90 นะคะ 56 51 50 54 นะคะ ตัวเจาะนะคะ กันนะคะ 99 นะคะ แกบอกว่าถ้าเบิ้ลจะมาจะเป็น 55 นะคะ ถ้าเบิ้ลมาจะเป็น 55 ค่ะทุกคนนะคะ เน้นนะคะ หางเดียวนะคะ 95 นะคะ สามตัวเน้น 695 ค่ะทุกคนนะคะ แคปเอาชุดสี่ตัวนะคะ นี่ชุดสามตัว 695 195 095 นะคะ ชนแอดเลยนะคะ 95 นะคะ 1695 นะคะ แล้วก็ 0695 จ้ะทุกคน สวยค่ะ แต่ว่าเลขแม่ให้มาแต่ละงวดนี่สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่า <laughs> ต้องรอดูตอนหวยออกนะคะ ทุกคนนะคะ เลขสวยไม่มีผลนะคะ เอานี่แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ คล้ายๆ อาจารย์ปัญญาเลยนะคะ โอ้ แต่แกไม่มี 7 ไม่มี 7 นะคะ แกให้ 569 นะคะ เอานี่เด้อ แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ เลขแม่ได้มาแคปแล้วบ่ เดี๋ยวจะเก็บตกโค้งสุดท้ายให้นะคะ เปิดแบบผ่านๆ นะคะ สูตรของแอดนะคะ เม็ดดงเม็ดเดียวก็ดีนะคะ เอานี่เด้อ เลขผีบ้าค่ะ เลขผีบ้านะคะ ของอาจารย์ปัญญา เอาวางให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เด้อค่ะ แคปเอาเลยเนาะจ้ะ ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนนะคะ มันเป็นมืดฟ้ามัวดินหรือเปล่านะคะ อันนี้สูตรหลานนะคะ เจ้าแม่ให้ตัวเดิมนะคะ คือ 03 นะคะ เจ้าแม่บอกอัดเลย 03 ว่าซั่น <laughs> เจ้าแม่ว่าค่ะ 03 นะคะ 07 นะคะ 08 01 04 นะคะ แล้วก็ 03 นะคะ 37 38 31 34 นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นไปที่ 08 38 01 31 นะคะ 038 037 038 นะคะ 013 นะคะ 043 8103 นะคะ ทุกคนนะคะ วินนะคะ 147038 นะคะ เลขติดบนล่าง 369 นะคะ อาจจะเป็นตัวไหน 369 นะคะ ระหว่าง 3 ระหว่าง 6 ระหว่าง 9 เอามาดูสูตรแอดนะคะ สูตรแอดจะเปิดให้ดูแบบผ่านๆ นะคะ ทุกคนนะคะ จะได้เห็นผ่านตากันทุกท่านเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ ตัวไผตัวมันล่ะค่ะ มื้อนี้ พูดถึงนี่ 032 นี่ก็สวยนะคะ งวดก่อนนี่เนาะ โอ้ย งวดก่อนนี่จัดหนักจัดเต็มได้ 032 เอามีในตารางพอดีนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่มานะคะ เอานี่นะคะ กำลังวันวันพุธนะคะ กำลังวันวันพุธค่ะทุกคนนะคะ 9056 นะคะ 9056 ค่ะทุกคนนะคะ 193604 นะคะ อันนี้ตาราง FC ก็คงจะเห็นแล้วเนาะ เปิดผ่านๆ นะคะ สูตร B1 B2 นะคะ จับตามองนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ จะเป็นตัวไหนที่เข้าตัวไหนที่แตกนะคะ โอกาสเบิ้ลสูงและโอกาสมาเลขตัวเดิมสูงนะคะ 332 203 หวยไม่ใช่ 023 นี่มันจะมาบอกค่ะ หรือ 012 นะคะ โอ้ย ตัวใดก็มาดู เอาแคปเอาค่ะ หวยยังไม่ออกยังไม่รู้หรอกค่ะ รอหวยออกนู่นละค่ะ อันนี้หลักร้อยนะคะ สูตรแอดสูตรล้านนะคะ นี่สูตรล้านนะคะ แคปกันเอานะคะ เปิดให้ดูผ่านๆ นะคะ อันนี้ 2 ตัวล่างชุดสรุปนะคะ 01 02 03 51 52 นะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ สรุปสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ สรุปล่างนะคะ ทุกคนนะคะ สรุปล่างค่ะทุกคน อันนี้ก็สรุปบนนะคะ สรุปบนตัวนี้สรุปบนสูตรใหม่นะคะ มีทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าให้ดูนะคะ ไม่รู้สูตรไหนจะเข้านะคะ ลองดูก่อนค่ะงวดแรกนะคะ ทุกคนนะคะ แอดปรับเป็นสูตรใหม่นะคะ อันนี้สูตรบนนะคะ สามตัวบนนะคะ สามตัวบนสูตรนี้นะคะ ทุกคน แคปเอาเลยจ้ะ สามตัวบนนะคะ ชุดเน้นตัวนี้นะ ไปกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เด่นนะคะ เอามาจากตรงนี้นะคะ เด่นของเรานะคะ ทุกคนเนาะ อ้าว นี่ก็ดับนะคะ สายดับค่ะ ใครยังไม่เห็นดับนะคะ แคปเอาเลยจ้ะทุกคนนะคะ สายดับจ้ะ ว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะ อันนี้สรุปสูตรแอดนะคะ สรุปแล้วค่ะทุกคนนะคะ วัดใจ 95 ค่ะ เด็กบนนะคะ บนเด่น 698 นะคะ ล่างเด่น 14 นะคะ ทุกคนนะคะ มันจะมาไหมนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ เลขที่ออกบ่อยวันพุธคือ 541 นะคะ ทุกคนนะคะ สรุปนะคะ 395 195 295 นะคะ แล้วก็ 495 เอ๊ะ สามตัวบนให้ดูแล้วเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ สูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดใช้สูตรใหม่นะคะ สูตรใหม่คือสูตร 14 นะคะ ทุกคนนะคะ สูตรเก่าให้ไปที่ 90 นะคะ ถ้าแอดเลือกสูตรเก่านะคะ ก็จะเลือก 0 นะคะ ถ้าเลือกสูตรใหม่แอดก็นี่ 1 นะคะ แต่ตอนนี้เราใช้สูตรใหม่ทดลองงวดแรกนะคะ ลองดูก่อนเด้อนะคะ มื้อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่านะคะ ทุกคน แคปเอานะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ตามนี้เลยจ้ะ ถ้าสูตรเก่านะคะ ถ้าแอดให้วันนี้จะเป็น 0 นะคะ ให้ 90 เนาะ สูตรเก่าให้ 90 นะคะ แอดจะฟันเม็ดเดียวไปที่ 0 นะคะ สูตรใหม่นะคะ 14 นะคะ แอดฟันไปที่ 1 นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ 3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ เน้นไปที่ 689 นะคะ เราบนเราเด่น 689 เนาะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน 3 ตัวบนชุดเต็มนะคะ 3 ตัวบนชุดเต็มสูตรใหม่นะคะ ทุกคน แคปเอาจ้ะ เผื่อมีคู่ไหนนะคะ ที่ถูกชะตานะคะ ทุกคนเนาะ นี่ 2 ตัวบนนะคะ ชุดเต็มสูตรเก่านะคะ FC ขอดูสูตรเก่านะคะ อันนี้สูตรเก่านะคะ ทุกคนก็ให้ดูไปแล้วเนาะ เปิดผ่านๆ นะคะ อันนี้ 3 ตัวบนนะคะ สูตรเก่าของเรานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เลขแม่ได้มานะคะ เห็นแล้วเนาะ สูตรหลาน สูตรอาจารย์ปัญญานะคะ อันนี้ให้ดูผ่านๆ ให้ดูคร่าวๆ นะคะ ผ่านๆ นะคะ ทุกคนนะคะ เลขผีบ้านะคะ พระเอกของเรา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ 2 ทุ่มครึ่งเจอกันนะคะ หวยออกอะไรมาบอกแอดหน่อยเด้อ แอดไม่กล้าดูนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ สามบินเลยเด้อค่ะ <laughs> ไม่กล้าดูค่ะทุกคน ไม่กล้าลุ้นนะคะ ใจจะวายนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาบอกผลแอดเด้อค่ะ โชคดีค่ะ ขอให้รวยยกช่องเฮงๆ ปังๆ กันนะคะ ลุ้นๆ กันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า